ทีนี้ผมแกะมาดูแล้วนะครับ มี speed มา 2 ตัว เมื่อกี้ลองจ่ายไฟเข้าไปไฟติดนะ แต่ว่ายังไม่ได้ test นะครับ ไฟติดทั้งคู่นะครับ มอเตอร์นะครับ หมุนนะครับ แต่มีปัญหาเวลา เพิ่มรอบไปนิดนึงจะมีเสียงวีดนะครับ น่าจะสนิมกินใน อันนี้อาจจะต้องล้างก่อนนะครับ ถ้าล้างหายก็ไม่เป็นไร ถ้าล้างไม่หายอาจจะต้องเปลี่ยนนะ พอดูจาก ข้างหน้าแล้วนี่น่าจะนิดนึงเนอะ ยังไม่รู้ข้างในอ่ะอันนี้เรื่องหนึ่งนะครับ มาดูในส่วนหน้ารถนะครับ ชุดกระดูกหมาไม่มีมานะครับ1ชุด นะครับ เสร็จ C hub hub light นะครับ ไม่มีมาหักไปนะครับ อันนี้เป็นส่วนของ hub light ที่ยังคาอยู่ของเก่านะครับ แล้วก็จะมีน็อต kingpin บนล่างอีก เสร็จก็จะมีจอยแล้วก็ลูกปืนอีก2ตัวนะครับ แล้วก็สลักแกนล้อแล้วก็ บูทหกเหลี่ยมนะครับ บูทรองล้อนะครับ อันนี้ไม่มี อันนี้เดี๋ยวน่าจะพอหาได้อยู่นะครับ ไล่มาเรื่อยๆในส่วนของ servo นะครับ ลอง test แล้วใช้งานได้ยังใช้งานได้อยู่นะครับ เพจกลางนะครับ ตรงนี้แหว่งมานะครับ หักมา ผมไม่แน่ใจแต่นี้เหมือนรอยตัดนะ น่าจะเป็นรอยตัดมากกว่า อันนี้น่าจะตั้งใจตัดออกไป เพราะมันไม่ได้หักนะครับ ตรงนี้มันเรียบไปเลยนะครับสองฝั่ง เอาละมาดูด้านท้ายนะครับ ตัวรถตรงนี้ก็จะถือว่าลื่นอยู่นะ ส่วนดุมล้อนะครับ ผมก็เห็นอยู่ที่ล้ออยู่ แล้วก็เรื่องของยางรถนะครับสี่เส้นเปื่อยหมดเลยนะครับ ปกติแล้วยางขอบเนี่ยเขาจะอัดกาวมา มันจะไม่ปิ้น นะครับ เนี่ยปิ้นออกมาแล้วเห็นนะเนี่ย มันเปื่อยมาแล้วนะครับ แต่ก็ยังพอได้อยู่เล่นให้ขาดเราค่อยเปลี่ยนไปนะครับ อันนี้ส่วนของยางนะ คร่าวๆประมาณนี้อ้อเรื่องหนึ่งรีโมทนะครับ ตัวนี้ ไม่ติดนะครับ ผมลองใส่ถ่านไปแล้วอาจจะต้องรื้อมาทำนะครับ เดี๋ยวจะไล่เนี่ยเรื่องของรีโมทก่อนอันดับแรกใช้เวลาหน่อย นะครับพวกอะไร พวกนี้เดี๋ยวผมค่อยๆหาเติมไปนะครับ ลองดู ยังไม่ได้รื้อนะครับ เดี๋ยวคงต้องทำความสะอาดกันก่อนนะครับ แต่เผาก็ยังลื่นนะยังไม่น่าจะมีอะไร ไม่รู้ชุดเกียร์ข้างหน้าเป็นไงบ้างหน้าหลัง อันนี้ต้องใส่ถึงจะรู้ครับ มาดูกันนะครับ อันนี้เป็นมอเตอร์ที่คุณลูกค้าส่งมานะ ประมาณนี้โอ้โหสนิมกินเต็มเลย เดี๋ยวลองดูคัดออกไหม ดูอุปกรณ์ด้านหน้านะครับ ตอนนี้ผมใส่ให้ไปแล้วนะครับ บางตัวผมใช้อะไรที่เป็นมือสองใส่เข้าไปนะครับอย่าง turbuckle เนี่ยผมพอมีเหลืออยู่ของเก่าก็เลยเอามาใส่ให้นะครับ ชิ้นไหนไม่มีผมก็เบิกใหม่นะครับ ตรงกลางยังหาไม่ได้เดี๋ยวต้องขอเวลาผมนิดนึงเดี๋ยวค่อยๆหาอะไร ทีนี้มาดูในส่วนที่เป็น speed นะ ผมต่อเข้ากับ receiver แล้วรีโมทที่ไม่ติดนี่จัดการให้แล้วนะครับ ติดแล้วนะ โอ้ มาเช็คซ้ายขวาดูก่อนนะครับทำงานนะ เดี๋ยวเหลือต่อมอเตอร์มอเตอร์นี่กำลังล้างอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวค่อยๆเก็บงานไปเรื่อยๆครับ อาจจะต้องรื้ออีกรอบนึงนะครับทำความสะอาดอีกทีหนึ่ง มาดูนะครับ ทีนี้ประกอบเสร็จแล้วนะครับ นี่งานก็ประมาณนี้นะครับ ให้ดูรอบๆ อันนี้ผมล้างให้เรียบร้อยนะครับ มอเตอร์ก็ใส่ heat sink ไปให้นะครับพี่เช็คนะครับ ทุกส่วนใช้งานได้สมบูรณ์นะ servo ทำงาน speed ทำงาน มอเตอร์ทำงานแล้วนะครับ พวกนี้ล้างนะครับ ใส่น้ำมันหล่อลื่นให้หมดทุกจุดนะครับ งานประมาณนี้นะครับ ใต้เพจก็ประมาณนี้ นี่มีรอยก็ร่องรอยการต่อสู้บ้างเล็กน้อยนะครับ โอเคนะ มาดูในส่วนของรีโมทนะครับ ที่บอกว่าไม่ติดนะครับ แก้ไขให้แล้วไฟขึ้นแล้วสถานะเห็นไหมครับ มาลองนะครับ เดินหน้านะครับ ถอยหลังนะครับ เดี๋ยวลองเบรก เบรกอยู่ ถอยหลังมานะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับทำงานได้ปกติแล้ว